ดูเหมือนว่าสองศูนย์เจ็ดจะต้องเข้ารางหลีกนะครับผมที่หนองวิวัฒน์หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้มีลุ้นนะมางานจะโคตร rare item เลยนะครับผม เพราะว่า ไม่รู้ว่าดีเซนอะไรทำร้อยเก้ามานะ โอ้โหสองศูนย์เจ็ดน่าจะเข้ารางหลีกนะครับจากระดับนี้ ครับเราต้องหลีกนะเนื่องจากดีเซนจอดอยู่นะไปไม่ได้นะ อันนี้น่าจะครั้งแรกหรือเปล่านะที่ว่าสองศูนย์เจ็ดเข้ารางหลีก ครับผม แต่ไม่รู้กันว่าร้อยเก้าได้ดีเซนอะไรทำนะถึงได้ตาย นี่นะผม โอ้โหเข้ารางหลีกไม่อยากเชื่อเลยฮะ โอ้ยเข้าจริงด้วย มาดูครับร้อยเก้าได้ดีเซนอะไร โอ้โหเข้าล้างหลีกครั้งแรกไม่อยากเชื่อ นี่ตั้งแต่ผมนั่งรถไฟมาเนี่ยผมไม่เคยเข้ารางหลีกวิวัฒน์เลยนะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ มันจะเป็นฟิวติกนะครับอาจจะเป็นทำนายว่าเข้าใจว่าเป็นสี่สองหนึ่งเจ็ดนะไม่รู้ใช่เปล่า